เอาละครับทุกคนวันนี้ครับเราก็ได้รับของมาแล้วเมื่อกี้ที่ถ่ายให้ดูนะมันเป็น Greasy Hand ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาด grip tape สำหรับ Surfskate Skateboard หรืออะไรที่มันมี grip tape อยู่เราทำความสะอาดได้ง่ายๆโดย แค่ใส่น้ำยาลงไปเอามาดูวิธีการทำความสะอาดกันดีกว่านะครับ มาดูก่อนว่าในกล่องมีอะไรบ้างอ่ะมีแป้ง โอ้อย่างเท่เลย ผ้าขนหนูหนึ่งผืนโอ้อย่างดีด้วยโอ้พับมาเรียบร้อยนี่ แล้วก็ที่สำคัญนี่ โอ้น้ำยาทำความสะอาดสำหรับ grip tape อ่าโอเควิธีการง่ายๆนะครับมาดูตรงนี้กันก่อนอ่ะตรงนี้มันจะเปิดเปิดหน่อยเห็นไหมเปิดเต็มเลยแล้วก็หยิบมาเขย่านิดนึง แล้วก็บีบลงไป ปึ๊บเขาก็จะออกมาเป็นฟอง เป็นฟองอย่างนี้ เดี๋ยวจะเทียบให้ดู ว่าด้านนี้กับด้านที่ยังไม่ได้ทำ อันไหนสะอาดกว่ากัน ไป ขัดเลยจ้าแม่ ขัดไม่ยาก โอเคขัดเสร็จแล้วพอ เห็นว่าฟองมันเริ่มจะหายหมดเลยใช่ไหมเราก็เอาผ้า ปึ๊บโปะลงมาอย่างนี้เลยด้านนี้คือทำแล้วด้านนี้คือยังไม่ทำเห็นชัดเลยว่าสะอาดขึ้นอย่างเห็นได้ชัด
Okay.
และนี่ก็คือหลังจากที่เราทำความสะอาดเสร็จแล้วเห็นไหม grip tape ก็จะใส่กรีกเลยใส่กว่าเดิมเยอะอ่ะ เอาละครับทุกคนเดี๋ยวผมจะทำแบบนี้เลย นี่ใช้ Greasy Hand นี่ แล้วก็เทน้ำยาลงบนนี้ อย่างนี้เทเลย ทำเดี๋ยวนี้เลยเป็นไงสุดยอดนะ นี่ หยดเลยปึ๊บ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 ตรงนี้เยอะหน่อยเพราะมันมีรอยเยอะดำเยอะอ่ะ นี่ลงไปเลยปึ๊บ ถูผ้าอย่างนี้ เดี๋ยวนะขอโทษจับลำบากหน่อย ปึ๊บ ปึ๊บถูให้หมดถูให้สะอาด ยัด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 เข้าไป นับหนึ่ง นับสอง นับสามแล้วเราก็เปิดผ้าออก ฟรา เห็นปะ อ่ะยังไม่เห็นความแตกต่างเดี๋ยวเราจะดึงสติ๊กเกอร์ออกให้ดู ว่า เห็นยังเนี่ยความต่างเห็นได้ชัดเห็นไหมครับด้านนี้คือข้างที่ที่ขัดแล้ว ก็จะดูใหม่เลยนี่ดูเส้นจากฝั่งนี้ไปฝั่งนี้เห็นไหม โคตรกัง นี่ดีเลยแจ๋ว